วันนี้ผมได้ถอดเอา หัว charger ของมือถือนะครับออกมา ซึ่งหัวพวกนี้ หลังจากที่ดูการทำงานแล้วก็คือการทำงานของมันจะ ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราจ่ายไฟเข้าไปอยู่ที่ กี่แอมป์นะครับ จะกี่แอมป์ก็คือตอนเวลาที่เราเอามาชาร์จเนี่ยเอามาชาร์จพวกแบตเตอรี่หรือว่าเอามาชาร์จมือถือเนี่ยมันจะวิ่งไป แอมป์เต็มสิบเลยครับ ก็คือมันเป็นหัวชาร์จที่แอมป์สูงที่สุด ในในบรรดาของหัวชาร์จนะครับจะเรียกว่าชาร์จเร็วก็คือใช่เลยนะครับ ก็คือมันจ่ายให้เต็มสุดขอแค่แอมป์แอมป์พื้นฐานนะครับ หรือว่าแอมป์ต้นมันเนี่ยมันสูงพอนะครับ แล้วข้อเสียของการไม่ตัดชาร์จเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่รู้สิก็เป็นความร้อนที่สูงมากนะครับ มันก็จะเกิดความร้อนที่สูงมาก ก็ไม่รู้จะจะเป็นยังไงต่อนะครับ ผมคิดว่าน่าจะน่าจะตัว C นะครับ ตัวเก็บประจุเนี่ยตัว C เนี่ยระเบิดนะครับ อาจจะทำอาจจะเป็นอย่างนั้นได้จริงนะครับ ดังนั้น ตอนเวลาใช้งานก็ควรที่จะ ระวังนะครับ ตอนเวลาซื้อมาเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ อืม คือก็อยากรีวิวมานานแล้วว่าอันเนี้ยมันมันมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับ แล้วจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของมันก็คือมันสามารถใช้ไฟเริ่มตั้งแต่กระแส หก โวลต์นะครับ หกถึงเจ็ด โวลต์นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะใช้เริ่มเริ่มตั้งแต่ หกเจ็ด โวลต์จริงไหม อันนี้ก็คือ สาม โวลต์นะครับ อันแรกเนี่ยเนี่ยนะครับ สาม โวลต์นะครับ ฐานก้อนแรก ฐานก้อนที่สองก็จะเป็น อ่า เท่าไหร่นะ ฐานก้อนที่สองเนี่ยเป็น เป็น หก โวลต์นะครับ หก โวลต์ ฐานก้อนที่สามเป็น เป็น เก้า โวลต์นะครับ ฐานก้อนที่สาม ตัวนี้มันจะเป็นประจุอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จะทำงานที่เริ่มทำงานที่ สาม ก้อนนะครับ แล้วก็ สูงสุดคือ สี่ ก้อน ใช่ไหม สูงสุด สี่ ก้อน สี่ ก้อนเนี่ยยังไม่จบอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่าโดยปกติเจ้าเนี่ยมันทำงานที่ สามสิบหก โวลต์นะครับ ทำได้ที่ สามสิบหก โวลต์เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อเข้าไปเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าจะตก โวลต์ โวลต์จะตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โวลต์ไม่ได้ตกอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ โวลต์ตัวนี้จะตกอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ยี่สิบแปด โวลต์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้เปล่า ผมยังไม่เคยต่อพลาดนะครับ ยังไม่เคยต่อผิดแล้วทำมันช็อตนะครับ ยังไม่เคยต่อผิด ดังนั้นคุณผู้ชมก็ซื้อไปก็อย่าอย่าต่อผิดเลยนะครับ เพราะว่าอันหนึ่งแม่งเป็นร้อย อันหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับ อันหนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบบาท อืม เอาละทีนี้ เห็นไหมครับ พอเราต่อที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ย อุ๊ย เชี่ยตกใจร้อนร้อน ร้อน อันนี้มันช็อตกันนะครับ อันนี้ช็อตกัน ไม่รู้มันช็อตกันยังไงนะครับ เอาละ สายไฟตรงนี้ อันนี้ นี่ นี่ เริ่มทำงานตั้งแต่ สามก้อนนะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่สามก้อน สามก้อนนี้กี่โวลต์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สามก้อนกี่โวลต์ แล้ว ข้อเสียของตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมันมันเปลือยไง มันเปลือยแล้วมันแบบโดนน้ำได้ง่ายนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมควรจะทา ทาอะไรนะ ทา ศูนย์เจ็ดห้า ไอตัวซิลิโคน ศูนย์เจ็ดห้า มันจะเป็นซิลิโคนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นซิลิโคนเคลือบบอร์ดนะครับ อืม อันนี้ หก โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หก โวลต์ นี่ หก โวลต์จริงเปล่านะครับ อันนี้ หกจุดสอง โวลต์นะครับ จะยังไม่ทำงานเนาะ จะเริ่มทำงานที่ เก้า โวลต์นะครับ มันเริ่มทำงานที่ เก้า โวลต์ แต่จริงๆใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี มันจะ ถ้าใช้ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี สองก้อนนะครับ สองก้อนมันจะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าหากว่าโวลต์มันตกต่ำลงกว่า เอ่อ หก โวลต์ อ่า เจ็ด โวลต์ ประมาณนี้ มันจะตัดการทำงานนะครับ มันจะไม่ทำงาน ก็แปลกใจเหมือนกันว่า เฮ้ย มันตัดการทำงานเลยนะ ฉลาดพอตัวอยู่นะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เราควรจะตัด เราควรจะใช้ บี เอ็ม เอส ร่วมด้วยดีกว่านะครับ อย่าง บี เอ็ม เอส พวกค่ายแดงค่ายเขียว อันนี้ผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า บี เอ็ม เอส ค่ายแดงเนี่ย เดี๋ยวไหน บี เอ็ม เอส ค่ายแดงมันจะบอกไว้ไว้ไหนวะเนี่ย อ่ะ นี่ บี เอ็ม เอส ค่ายแดงครับ ระหว่างค่ายแดงกับ บี เอ็ม เอส ธรรมดา อันไหนดีกว่ากันครับ ก็ คำตอบเลยนะ ทั้งคู่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีชิปนะครับ คือผมยังไม่ได้แกะดู เดี๋ยวผมจะพาแกะดูนะครับ บี เอ็ม เอส ค่ายแดงเนี่ย เพราะว่าโดยปกติแล้ว บี เอ็ม เอส ค่ายเนี้ยมันเป็น บี เอ็ม เอส ที่ค่อนข้างทนแล้วก็กันน้ำนะครับ แต่ว่า คือพอเวลาที่เราเอามาช็อตกันเนี่ย เรามา spark กันน่ะ สองขั้ว spark กันเนี่ย มันเกิดอาการแบบ overheat อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็พังได้นะ พังได้เหมือนกันกับพวก บี เอ็ม เอส ธรรมดาเลยนะครับ บี เอ็ม เอส พวก จะว่ายังไงเดีย บี เอ็ม เอส พวกเนี้ยนะครับ นี่เราพูดไปถึง บี เอ็ม เอส เอางั้น เอา เอางั้นก็แนะนำ บี เอ็ม เอส ด้วยเลยแล้วกันนะครับ บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะ บอกว่าตัวเนี้ยมันพังง่ายไหม ไม่เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้งานดีๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำมันช็อตกันนะครับ ขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวกขั้วลบมาจิ้มกันตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้ก็เอามาจิ้มกัน เอา บี เอ็ม เอส ต่อ บี เอ็ม เอส มาจิ้มกัน มันก็เลยเกิดอาการช็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าต่ออนุกรมแล้วเอามาจิ้มกันมันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเอามาสลับใส่กันนี้มันพังนะครับ วงจรพัง คือผมทำพังนั่นแหละ ช่วยไม่ได้นะครับ ก็คือ มันพังเพราะฝีมือคนนะครับ ต่อให้เป็น บี เอ็ม เอส แดงก็พังได้นะครับ ดังนั้นก็อย่าต่อมั่วๆนะครับ ดังนั้น ถ้าซื้อบอกว่าซื้อ บี เอ็ม เอส ตัวไหนดีกว่า ก็คือทั้งคู่ก็ดีเหมือนกันหมดนะครับ เอาละ มันเริ่มทำงานตั้งแต่ มันเริ่มทำงานตั้งแต่ เก้า โวลต์นะครับ เริ่มทำงาน เก้า โวลต์ จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า เรามีโวลต์อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เนี่ย ที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้คือ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็คือมันเริ่มทำงานตั้งแต่นี้ ดังนั้นตัวนี้มีข้อดีตรงที่มันเริ่มทำงานตั้งแต่โวลต์น้อยนะครับ ตั้งแต่โวลต์น้อยยันถึงโวลต์สูงนะครับ เอ่อ เขาก็กำหนดไว้ที่ว่า เอ่อ ตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ แปด โวลต์นะครับ ตั้งแต่ แปด โวลต์ เริ่มทำงาน แปด โวลต์ อ่า แปด แล้วก็ สิบสอง นะครับ ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า เริ่มทำงานในเนี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มันเริ่มทำงานอย่างนี้นะครับ แล้ว จุดเด่นของอีกตัวหนึ่งอีกตัวนี้เลยก็คือ ตอนเวลาที่ใช้แอมป์เยอะๆ หรือว่าใช้มือถือประมาณ สี่ห้า เครื่องนะครับ ความร้อนจะไม่มาก ไม่เหมือนหัวชาร์จปกตินะครับ คือหัวชาร์จปกติมันจะเริ่มมันคือมันมันพังแน่นอน แต่ว่าหัวชาร์จตัวนี้คือมันใช้ไฟแบตเตอรี่ จุดจุดด้อยคือใช้ไฟแบตเตอรี่ครับ ต้องต้องต่อกับแบตเตอรี่ แต่สามารถเอาไปทำ power bank ได้ไหมทำได้นะครับ แต่ข้อเสียของอีกตัวหนึ่งคืออีกจุดหนึ่งคือต้องใช้แบตเตอรี่เก้าโวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็คือต้องต่ออนุกรมแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเป็น power bank ต้องต้องทำใหญ่พอสมควรนะครับ ถึงจะสามารถที่จะ run มันได้นะครับ ถึงจะสามารถทำงานมันได้ ดังนั้น ตัวนี้นะครับ ตอนเวลาที่ใช้งานกระแสแอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามาจุกันเนี่ยกระแสแอมป์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ สูงมากอ่ะตัวนี้ ส่วน ส่วนการชาร์จอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าการชาร์จของมันมีมันมันมันเป็นยังไงนะครับ คือผมจะต่อตรงชาร์จเลยนะ เพราะว่าจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงเนาะ เอาละสิ่งนี้นะสิ่งนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อต่อต่อเข้าตรงไหนดีนะ อ่าเอาสัก สี่ก้อนเนาะสี่ก้อน สักสี่ก้อนก็พอ หมุนไปทางไหนเอาเนี่ย สี่ก้อนแบตเตอรี่เราก็เอามาเล่นกันเนาะเออส่วนแบตเตอรี่นี้ก็ถ้าอยากจะซื้อนะครับ แบตเตอรี่นี้ แบตเตอรี่นี้ผมก็ผมว่า คือผมแนะนำให้ซื้อเป็นมือสองดีกว่า เพราะตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ เป็นมือหนึ่งก็แนะนำให้ซื้อเป็นมือสองเพราะว่า มันมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ คืออัตราการเสื่อมสภาพหรืออะไรมันเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ามันมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเสื่อมมันก็จะไปทั้งแผงนะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่เนี่ยควรจะเล่นเป็นมือสองดีกว่าณเวลานี้ลิงก์ลิงก์มือสองที่ผมจะพอแนะนำได้ก็จะเป็นลิงก์อ่าตัวนี้นะครับ ลิงก์ตัวที่ที่ผมเอาลงไว้อ่านั่นแหละนะครับ <laughs> เยอะเหลือเกินเนาะต้องมาแบบ ทำคลิปจะไม่พอต้องมาหาลิงก์ให้คุณผู้ชมซื้ออีก เอาละ นี่นะครับก็คือต่อมาตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต่อฝั่งนี้เอาละ เอาละเอาละ มาดูกัน ก็ ก็เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตชนิดนี้นะครับแบตชาร์จแบตเฉพาะตัวนี้เลยแล้วกัน เพราะว่า จะดูว่ามันเป็นยังไง อ่ะ คือตัวเนี้ยจะแอมน้อยนะครับ คือคือฝั่งที่แอมเยอะเนี่ยจะเป็นตัวชาร์จมากกว่านะครับ <coughs> จุดเด่นของตัวนี้ก็คือ ตอนเวลาที่เราต่อตรงนี้กระแสแอมมันจะพันได้มากสุด สิบ แอมป์นะครับ แต่ถ้าต่อตรงนี้มันไปถึง ยี่สิบ แอมป์เลยนะ ผมก็งงเหมือนกัน เอ้า มันไปถึง ยี่สิบ แอมป์ได้ยังไงวะ คือ คือตอนเวลาที่เราเอามาจุกันเนี่ยพวก พวกมันเนี่ยจุกันเนี่ย มันจะติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเอามาเชื่อมตัวนี้มาเชื่อมกันอ่ะ มันไม่เป็นไรนะครับ เอาพวกนี้เอา เอาปุ่มข้างหน้าเนี่ย เอาปุ่มข้างนอกเนี่ยมาเชื่อมกัน มันไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราวันไหนวันดีคืนดีนะครับ เอา เอาข้างหลังมันเนี่ยมาเชื่อมกันไม่ได้นะครับ มันเหมือนแบบมันติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กอ่ะ มัน มัน มันช็อตกันนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็เหมือนว่ามันช็อตกัน เอาละทีนี้ อย่าเอาขั้วพวกนี้มาจิ้มกันนะครับ ช็อตนะครับ ช็อตเคยทำแล้ว พังไปอันหนึ่ง อย่าเอาพวกพวกนี้ไปจิ้มกับพวกนั้นนะครับ ต่อให้ใช้แค่สามโวลต์ก็พังเหมือนกัน ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ก็คือเราเอาขั้วตัวนี้มาจิ้มตัวนี้นะครับ เอาตัวพวกนี้มาจิ้มกัน พังได้นะ เอาละทีนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะชาร์จนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ คุณอันนี้ขั้วลบ อ่า เราชาร์จดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ห้าแอมป์นะครับ ห้าแอมป์ อันนี้คือในระบบ สิบสอง โวลต์ นะครับ แอมป์ที่วิ่งออกคือ ห้า แอมป์ คือแบบชาร์จเข้าเนี้ย ห้า แอมป์เลยนะครับ ก็คืออันนี้คือที่ สิบสอง โวลต์ อ่า ที่ สิบสอง โวลต์ แล้วเดี๋ยวเราดูแอมป์ขาออกครับ ดูแอมป์ของไอ้ตัวเนี้ยนะครับ อ่า ดูแอมป์ของเจ้าตัวนี้ ผมจะวัดดูว่ามันจะกินเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่ามันกินไม่เยอะ เพราะว่าจะว่าคิดว่าไม่ได้นะครับ ผม ผมบอกเลยว่าจะกินไม่เยอะนะฮะ อ่า มันจะกินไม่เยอะไม่เหมือนกับตอนที่เราชาร์จนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาวัดดู เห็นไหมครับ จะกินที่ หนึ่งจุดเจ็ดสามจุดเจ็ดสี่ นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามจุดเจ็ดสี่ แอมป์ ถ้าเกิดว่าทำที่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็จะขึ้นไปเป็น สิบ แอมป์นะครับ คือขึ้นเยอะมากนะ ขึ้นเยอะมาก อันนี้เราวัดแล้วว่ามันชาร์จเร็วจริงนะครับ มันสามารถทำให้เราชาร์จเร็วได้จริงนะครับ ตัวนี้ คือผมจะเล่าว่าผมซื้อตัวนี้มาใช้เพื่อขุดบิตคอยน์โดยเฉพาะนะ ดังนั้นมันก็เลยมีกระแสที่ทนมาก แล้วก็มันทนนะ เออ ต้องยอมว่ามันทนนะ จะมือถือกี่เครื่องก็สามารถชาร์จได้อะ อืม มันเป็นระบบที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เวอร์มากนะ มัน มันไม่รู้อะไร มันไม่รู้มันเป็นอะไร แต่มันเวอร์นะ เนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้เป็น coil coil inductor ใช่ไหม ตัวนี้เป็น เป็นคอยแบบปกติ เหมือนจะเขาทำมาแบบปกตินะ จากที่ดูดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูใกล้ๆกัน ตัวนี้จะทำมาแบบปกตินะครับ ถ้าเกิดว่ามันกรวยนะครับ มัน มันสั่น มันคลอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมากนะครับ หรือว่าไม่ต้องอะไร เพราะว่ามันสั่นอยู่แล้วนะครับ ตอนเวลาจับดูมันจะสั่น ส่วนตัวนี้จะไม่สั่นนะครับ เพราะว่ามันพันเป็น coil inductor มาอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็คือตัวเนี้ย step มันเป็นระบบ step down แต่ไม่รู้จะ step down แบบชนิดแบบ step down คือลดกระแสหรือว่าเพิ่มกระแสกันแน่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คือผมคิดว่ามันไม่สามารถควบคุมกระแสได้เหมือนกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็น step down ก็จริงแต่ว่ามันสามารถลดกระแสให้เหลืออยู่ประมาณ เออ เท่าที่เรากำหนดได้นะครับ แล้วมันมี คือมันมีข้อเสียแหละ ถ้าเกิดมันพังขึ้นมาปุ๊บก็ทำเครื่องขุดบิตคอยน์อะไรของคุณพังหมดเลยนะครับ เพราะว่ากระแสมันจะไม่ มันจะไม่นิ่งอย่างว่าแหละนะครับ ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ ใคร ใครที่จะซื้อไอ้ ไอ้นั่นน่ะมาทำนะครับ ตัว ตัวเนี้ยมันเอาไว้ชาร์จมือถือโดยเฉพาะ หรือว่าชาร์จพวก เอ็ม พี สาม พวกเครื่องอะไรที่อยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ แบตที่ควรจะใช้ แบตที่ควรจะใช้จะชาร์จ ก็คือตัวเนี้ย แบตพวกเนี้ยควรจะติด บี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนเวลาชาร์จเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นต้องชาร์จในโวลต์ที่เหมาะสม ก็คือชาร์จที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จที่ สิบสอง โวลต์ แล้วทีนี้ข้อตัวเนี้ยคือมันเสียบชาร์จเข้ากลับไปไม่ได้นะครับ ก็คือกลับชาร์จกลับไปไม่ได้ หรือมันจะชาร์จได้อยู่นะครับ หรือมันจะชาร์จได้อยู่ผ่านผ่านรูตรงนี้นะครับ ก็คือรูตัวนี้ชาร์จได้อยู่ แต่ว่า อืม จะว่ายังไงเดี๋ยวแล้วแต่คุณจะประยุกต์แล้วกันนะครับ แล้วแต่คุณจะประยุกต์ใช้ แต่สำหรับผมผมคิดว่าไม่ได้ใช้รูตัวนี้ เพราะว่าผมจะชาร์จแบตของผมโดยการใช้ชาร์จผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่ง บี เอ็ม เอส ของผมเนี่ยซื้อมาหลายตัวนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับว่า บี เอ็ม เอส ตัวไหนนะ อืม แล้วก็ บี เอ็ม เอส ตัวนี้แหละ แต่ว่ามันเป็น บี เอ็ม เอส สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ มันเป็นหน้าตาเหมือนกันเดะเลย แต่ว่าโปรแกรมมันไม่เหมือนกันเนาะ เอาตามนี้
想要陪你淋雨，滴滴点点落在我的心期待去经历，所有剧情只和你。